ค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับพี่ตุ๊กเซลล์นะคะ พี่ตุ๊กกำลังจะส่งมอบรถให้กับลูกค้าหนึ่งท่านนะคะอ่าวันนี้พี่ตุ๊กมาส่งในรุ่นของ Smart M นะคะ รุ่น Smart นะคะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกันว่าลูกค้าเป็นใครทำอาชีพอะไรนะคะ ค่ะ ลูกค้าแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ครับผมชื่อวิชิตครับทำ
ทำงานอยู่ที่
เอ่อทำงานอยู่ที่บริษัท ดี เอช แอล ครับผม
ค่ะอ่าสั่งจองรถคันนี้ การสั่งจองการการทำเรื่องรายละเอียดเรื่องรถยุ่งยากไหมคะ
ไม่ยุ่งยากครับง่ายครับ
แล้วก็ได้รถไวไหมคะ
ได้รถไวครับผม
ได้รถไวนะคะ และ
เยี่ยมครับ
การบริการของตุ๊กเป็นยังไงบ้างคะ
ดีครับดีเยี่ยมครับ
ค่ะงั้นถ้าเยี่ยถ้าการบริการที่ดีตุ๊กฝากต่ออ่าพี่วิชิตด้วยนะ ถ้าเกิดว่ามีลูกค้าท่านใดสนใจแนะนำบอกต่อให้ตุ๊กด้วยนะ
ครับผม
ค่ะ ก็ถ้าเกิดว่ามีลูกค้าท่านใดกำลังมองหารถ ISUZU นะคะ ตุ๊กฝากเบอร์มือถือด้วยนะคะ ช่องทางติดต่อก็คือฝากเบอร์มือถือแล้วก็ที่โชว์รูมนะคะ เบอร์มือถือของตุ๊กก็คือ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง ศูนย์ แปด ห้า เก้า ศูนย์ นะคะ ตุ๊กทำงานอยู่ที่บริษัท ISUZU ซอแสงมงคลนะคะ อยู่อยุธยาค่ะ สาขาสายเอเชียนะคะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านใดสนใจทักพูดคุยได้นะคะ ค่ะ วันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ